สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำวุ้นนมสดแตงไทยหอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะเป็นเมนูขนมหวานที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะเดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะเราก็จะเตรียมนมสดรสจืดจำนวน1ลิตรมานะคะจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกใส่ผงวุ้นตานางกวักแบบอย่างดีลงไปนะคะจำนวน4ช้อนชาพูน คนให้ผงวุ้นละลายค่ะ จากนั้นก็ทำการพักทิ้งไว้ประมาณ15นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของแตงไทยค่ะสำหรับแตงไทยวันนี้นะคะสุกงอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็มีความหวานอร่อยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการผ่าครึ่งแล้วก็ใช้ช้อนขูดเอาเมล็ดออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ เอาเมล็ดออกแล้วเรียบร้อยค่ะต่อไปเราก็จะนำมาหั่นนะคะ หั่นสักประมาณ4ชิ้นค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็ทำแบบในคลิปเลยนะคะ ทำชิ้นที่ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มาก หรือทำชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำ ส่วนที่เหลือแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับวุ้นของเราก็พักครบเวลา15นาทีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำไปต้มกันเลยนะคะก่อนที่จะนำไปต้มค่ะเราก็จะใส่เกลือป่นลงไป1ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณ200กรัมความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปหมดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมาค่ะใช้ไฟกลางในการต้มนะคะแล้วก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลาระวังไหม้ก้นหม้อนะคะ คนหม้อตลอดเวลาค่ะ ค่ะพอเราต้มมาเรื่อยๆนะคะหม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ วิธีสังเกตว่าวุ้นของเราสุกใช้ได้หรือยังนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาดูค่ะ ถ้าไม่มีเหมือนเม็ดทรายติดขึ้นมาตรงทัพพีนะคะ แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแตงไทยมาเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จะใช้เป็นพิมพ์แบบไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกเลย ใส่แตงไทยลงไปพอประมาณนะคะ ถ้าไม่พอยังไงเราสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักวุ้นใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมพิมพ์เลยนะคะ หลังจากที่เราตักวุ้นเต็มถาดแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูว่าจะมีฟองนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อนๆก็ช้อนออกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักไว้สักประมาณ 20 นาที เพื่อให้วุ้นของเราเซตตัว พอครบ 20 นาที เพื่อนๆก็นำไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวุ้นนมสดแตงไทยของเรานะคะ ใช้เวลาแช่ในตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมง หรือนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ เซตตัวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาชิมพร้อมๆกันค่ะ ค่ะสำหรับวุ้นนมสดแตงไทยของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ มีรสชาติหอมหวานมันนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ